แต่จะว่าไงไม่ได้เห็นใจ ข้างบ้าน ไม่ได้มันก็ไม่ได้นี่ ไอ้ตุ๊ก
อ่าแล้ว
เดี๋ยวไปเปิด
เนี่ย
อ่ะ
สั่งทั้ง
มาแล้วเขาจะโทรมาก็เลยไม่ได้นั่ง
อันนั้นหวนใส่ เจ็ดลูก หกสิบเจ็ด
มานั่งเลยไปนั่งคุย
ไอ้ขอให้เอาไอ้ที่สี่ขาอย่างเดียวสิ มีที่บ้านมีของย่า
อมทางบ้านอยู่ไม่ได้อยู่กลางวัน แต่แต่ยังไม่ผ่านเนี่ยนะขอไปไหนก็ไหนได้ขับรถขับลาไปได้
ชื่ออะไรนี่ เหรอ
ผมว่า สองวันก็จะมีพายุมีแปดป้าป้าอยู่ที่เนี้ย นี่นะ
เขาแล้วได้ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็บุญของแม่ด้วยข้างล่าง
ปูนสี่สิบลูก ปูนสูงเป็นตลาด ป้าเป็นไงบ้าง เพราะว่าลูก
ในน้ำข้าวโพดวาง
มีลูกหลานโต แล้วแฟนก็ไม่ได้แฟน ขายข้าวตลาด
ได้
แม่ก็ต้องหยุดงาน ยา
จะทำอ่ะคนละที่ลูกสาวอยู่นี่อ่างทองเดือนกว่าแล้ว
ก็ที่แรกเลยนะจะทำเรื่อง
จะสองเดือน
ใส่แว่นตารู้ว่านั่งอยู่หนูหนีกลับแล้วเนี่ย แป๊บเดียวห้าทีพี่
ก็เขาปวดหัวครับตอนนั้นเขาปวดหัว ก็กินยาพาราอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นไมเกรน พอนั่น มาพักหลังพาราเอาไม่อยู่ ก็เลยต้องไปกินยาแบบไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ยาเม็ดสีชมพูครับ พอนั่นเขาก็เป็นขึ้นมาอีก จนอาเจียนเม็ดสีชมพูก็เอาไม่อยู่ ก็เลยต้องไปซื้อยาแบบ ไมเกรนขั้นรุนแรงอะไรเงี้ยครับ ก็พอกินก็หาย แล้วพอหมดฤทธิ์ยาก็เป็นขึ้นมาอีก พอวันนั้นเขากลับจากขายของ ก็ เขา บ่นปวดหัวแล้วอาเจียน เขาบอกตาเริ่มมองไม่เห็น ก็เลยพาไปโรงพยาบาลครับ พอพาไปโรงพยาบาลเขาก็ หมอก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด แล้วก็เป็นเกี่ยวกับดวงตาอะไรเงี้ย พอหยอดหมดขวด ก็ไม่หาย ก็เลยพาไปโรงพยาบาลอ่างทองอีกทีรอบหนึ่ง เขาก็เอ็กซเรย์ เจอก้อนเนื้อขนาดห้าเซน
แล้วตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้ รายจ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้นครับ เพราะรายรับผมก็คือตอนนี้หาคนเดียว เพราะแม่ก็หาไม่ได้ เมื่อก่อนแม่ก็ยังทำงานแล้วก็ช่วยมาอะไรเงี้ย แล้วก็ทำแฟนก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ย พอมาช่วงนี้ก็ผมทำคนเดียว แล้วผมก็คือจากเมื่อก่อนวิ่งสองรอบอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเหลือรอบเดียว รายรับมันก็เลยน้อยลงครับ
ตอนนี้ ลูกสาวไม่สบายผ่าตัดมา ก็ ลำบาก แม่ก็ต้องหยุดทำงานต้องออกมาจากงานมาดูแลลูก เพราะลูกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็หลานอีกสองคน ตอนนี้ลูกเขยก็ทำงานได้คนเดียว ต้องรับภาระครอบครัวเพราะแม่ก็ต้องออกจากงานช่วยเหลือไม่ได้เมื่อก่อนนี้ยังทำช่วยเหลือกันได้ ก็ตอนนี้หาได้คนเดียวก็ไม่ค่อยจะพอจ่ายในครอบครัวจ้ะ ก็อยากให้ผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ย ช่วยมีความเมตตากรุณา สงสารครอบครัวของเราบ้าง แล้วแต่จะมีจิตเมตตาจ้ะ
ลงล่าง ตาบอดช่วยร้องเพลงเขาใส่ถุงให้กันเยอะเลย เขามีฟัน
ถ้าไม่มีลูกเขย
ป้าก็พูดไม่ค่อยเก่งจะพูดไงนะเดี๋ยวไม่ได้เลยคิดว่าพอผ่าแล้วจะดี การช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยสวัสดีลูก
เก่งขาว
ไม่ขาไม่ขา
อย่ามาแพ้เนี่ยเก่งแล้ว
เออเออปวด ปวด ปวดหลังอืมปวดเอวสิให้ดีลูกให้ดี ที่คอ
แขนละ
ขายเยอะนะ
ไม่
เยอะด้วย
ให้ดีให้ดี
ป้าไม่ดีลูก
พูดให้ดี กระไดถ้าชาวบ้านมันมาช่วยทำลงไม่ได้เลยลูก ด่าเราก็เห็นเขาอยู่แบบว่า มันมันยากจนมานานแล้วนะแล้วเป็นคนดีเด็กดีแล้วได้แฟนก็เด็กดีมากเลยเราก็ ดูแลเขาช่วยช่วยช่วยว่าเขาเป็นคนดีนะแล้วเกิดมาเป็นอุบัติเหตุแบบเนี้ยมาผ่าตัดสมอง แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เลยเราก็ วอนชาวบ้านแล้วก็ ทางช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือหน่อย ว่า มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะนะ แล้วก็น่าสงสารลูกก็ยังเรียนอยู่แม่ก็ต้องทำงาน แล้วก็อย่างแฟนก็ต้องไปหากิน แล้วเนี่ยลงจากบ้านก็ลงไม่ได้ต้องใช้แฟนขี่คอลง เลยก็เลยสงสารเมตตาคนยากจนด้วยกันนะ พวกนี้เนี่ยเขาห่วงเขาห่วงเขาว่า เขาไม่มีรายได้อะไรเนาะแล้วมาเป็นแบบนี้อุบัติเหตุธรรมดาเขาก็ดีๆนี่ไปผ่าตัดไปผ่าตัดก็เกิด แบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย เลยก็สงสารเลยเมตตาก็เลยอ้อนวอนว่าสื่อช่วยเหลือหน่อย อ้อนวอนเขานะขอให้แบบปลูกให้ดีๆให้ให้อยู่หน่อย
อืม
ลูกหลานจะอยู่ใช่
จะได้สะดวกสบายในการนั่นอยู่
แล้วลูกเราจะโตเป็น สารนะลูกคนนั้นนะ
แล้วคนนี้ได้พูดคุยกับเขาก่อนหรือยัง
อาคุยนั่นไหมลูก อ่า
บางครั้งก็เห็นชัดบางครั้งก็ภาพ
ตอนที่ยังไม่ไปผ่าเนี่ยเริ่มเริ่มมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เส้นเส้นมันไปทับ
พอผ่าแล้วตอนนี้ยังมองแล้วแล้วตอนนี้ล่ะคะ
คือก้อนเนื้อมันไปทับเส้นประสาทตาจ้ะ
ตอนนี้
ก็มืดอะไรเงี้ย
อืมเป็นพัก
อืม
จ้ะ
เป็นพัก
มันเป็นช่วง
ๆอืมแต่
เขายังทำงานอยู่แบบเป็นลูกจ้าง
หมอบอกยังออกไม่หมดเลยเลือดไปเยอะ
อืม
ว่าเสียเลือดไปเยอะ
ผ่าผ่าเสียเลือดไปสี่ลิตรกว่า
เนี่ยแขนแขนนี่ก็
อะไรอย่างเงี้ย
จ้า
มา
แต่ฟังดูแล
จ้ามา
บีบนวดกลางคืนหัวค่ำเนี่ย
ผู้หญิงทั้งคู่ผู้หญิงทั้งคู่
สุดยอดดีแล้วได้ผู้หญิงผู้ได้ได้ช่วยกันดูแล
ก็บีบแขนช่วยกันจำได้จ้ะ
ถ้าเขาช่วยเหลือตัวเองได้นะ
คนที่มาเยี่ยมนี่ก็จำได้จ้ะ
ได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ป้าก็ไม่ไม่ห่วงหรอกทีนี้ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้
พอจำได้
แต่สามสาวพ่อบอกเดี๋ยวเขาไปเอามา
ไม่เลิกใช้แล้วก็ทำ ให้คนอื่นเขาไป
อ่ะโอ้ย อ่ะหมอทำอ่ะเอ็นเอ็นตัวมังหน้าเอ็นตัวมังหน้า
ยืน
อ่ะ แต่ลูกต้องเอ็นตัวมังหน้าก่อนหมอบอก